สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆของ teacher นะคะ สวัสดีผู้สนใจทั่วไป สวัสดีผู้ปกครองค่ะ วันนี้ teacher นะคะจะมีคลิปเกี่ยวกับ rap WH word rap WH word เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะว่า WH word คืออะไร ร้องตามไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ What นั้นแปลว่าอะไร When แล้วเธอจะไปเมื่อไหร่ Where คือเธอจะไปที่ไหน Why ทำไมเธอต้องไป How เธอจะไปอย่างไรล่ะ บอกคุณครูได้ไหม What, when, where, why, how. What นั้นแปลว่าอะไร When เธอจะไปเมื่อไหร่ Where เธอจะไปที่ไหน How เธอจะไปอย่างไรล่ะ Why ทำไมเธอต้องไป What, when, where, why, how หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆสำหรับเด็กๆนะคะ เดี๋ยว teacher จะมีอะไรสนุกๆมาอีก ลองไปฝึกร้องเป็นแรปเปอร์กันดูค่ะ